พวกคุณอยากจะช่วยขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะขายนี่ไปหน้าร้านกล่องละสามสิบนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขายปีกราคาส่งค่ะ มีน่องไหม
อยากจะบ้า อยากจะบ้า
ไปโรงพยาบาลไหม เชิญชาย
แค่นี้ตอบกันไม่ถูกเหรอ
ตอบไปเลยจะไปงงอะไรกันนักหนา เดี๋ยวนี้เขารณรงค์ใช้ถุงผ้า ยิ้มหน่อยสิกอง ปุกกี้อย่าแสลนหน้าเข้ามาริ้วล้ออีกตัว ยิ้มสิอืมสวย
นี่เจ้าผอมเวลาพับอ่ะหักตามรอยเขาจะได้ง่ายๆ
ครับ แล้วพับตรงไหนก่อนนะครับ
โอ้ยจะเอากล่องไหนก็พับไปเถอะมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เอารีบๆทำข้าวจะอ้วนกลับมาจากส่งข้าวจะได้ไปขายลูก
ครับ
ทำให้มันดีๆนะถึงมือลูกค้ามันต้องเนียบหน่อย โอ้ยโมตะเลงอยู่นั่นแหละกลัวกระดาษเจ็บไง โอ้ยโมตะกระมิดกระเมียนอยู่เนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้ขายเย็นนี้จะไปขายปีกไหมเนี่ย
อ้าวขายไก่เหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ฟาร์มว่าจะไปขายตามบ้านชาวบ้านข้างๆเราเนี่ย
อ๋อ ก็คุณย่าบอกขายปีกไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่หมายฟาร์มว่าเอาไปขายปีกย่อยตามข้างบ้านเราเนี่ยขายแมสเนี่ยขายปีกอ่ะขายเป็นกล่องๆอ่ะ ไม่ใช่ขายปีกไก่โอ้ยแล้วจะอ้วนไปไหนเนี่ยแล้วฝากเพื่อนรู้งานมาซะด้วย
ใช่ครับผมรู้งาน
โอ้ยนี่ย่าพูดประชดยังไม่รู้อีกเหรอ
เดินตามมาไหมเนี่ย จะช่วยส่งข้าวเหรอ
เออใช่ เฮ้ยไม่ใช่ มีเรื่องจะปรึกษาหน่อย อาทิตย์หน้าคุณแม่ค่ะบอกจะมีญาติมาหาอีก
ก็ดีแล้วไงจะได้ไม่เหงา
จะดีได้ยังไงอะมีแต่ตัวแสบทั้งนั้นเลย
อย่าโลกแคบ ปัญหาทุกอย่างมันคลี่คลายได้ แต่หิวน้ำอ่ะ
พี่คะ น้ำเปล่าสองขวดค่ะ
น้ำเปล่าได้ไงอ่ะ มันไม่ซ่า
มีรสนิยมซะด้วย น้ำอัดลมสองค่ะ
แต่ของเล่นก็เยอะอยู่นะปุกกี้
อ้วน เอาแค่น้ำพอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เสียเวลาไปส่งข้าวหมดเมาแม่ปุกกี้
โอ้ยจะกินยังไงหมดอ่ะ เอาว่าไงคิดออกยัง เฮ้ยว่าไง
อุ้ยอย่าเร่งดิ น้ำตาลนะ ยังไม่ไปเลี้ยงสมองเลย อ๋อ เต็งน้อง
คิดออกแล้วใช่ปะ
เราก็ทำดีกับเขาไว้ เขาจะได้ไม่มาแกล้งเรา
แค่เนี้ย ไม่น่ามาปรึกษาให้เสียตังค์เลย
อ้าว แผนที่ดีมาบอกว่าไม่ได้เรื่อง พวกคุณอยากจะช่วยขายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะขายนี่ไปหน้าร้านกล่องละสามสิบนะ
อย่าไปมั่นใจตัวนี้เลยมันชอบนับเงินขาด เฮ้ยกำลังจะทำความดีอย่าขาดดิอ้วนระวังเงินหายนะมันจะอุบอิบเฮ้ยไว้ใจได้เลยเพื่อนอ้วน
เออฝากด้วยโลเออฝากด้วยนะ
เอาทำงานดิกล่องละสามสิบจ้ากล่องละสามสิบ
กล่องอะไรครับ
สามสิบค่ะ
โอเคครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ เอาไวๆดิลี่ลูกค้าเข้าอย่านั่งงงค่ะ
และกล่องเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
เอากล่องหนึ่งครับ
โอเคค่ะเอาไวๆไวๆลูกค้าห้าสิบกว่าคนแล้ว ขอบคุณค่ะ
กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบค่ะ
เอาให้กล่องนึง
โอเคค่ะเร็วๆดิช้าเดี๋ยวลูกค้าก็หนีดิ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กล่องเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ เอากี่กล่องคะ
กล่องเดียวครับ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยลูกค้าเจ็ดสิบคนต่อแถวอยู่ไวๆดิ ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะคุณป้า
กล่องเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบบาทค่ะ
เอากล่องหนึ่ง
โอเคค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใจจ้า
เชิญค่ะคุณลุงแม้ราคาถูก
ขายของใช่ครับ
สามสิบบาทค่ะ
ได้เลย
เอากี่กล่องดีคะ
หนึ่งกล่องครับ
โอเคค่ะ เอาไวดิลูกค้ารอเก้าสิบเก้าคนทำไมเยอะจังอ่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โหการขายของมันดีอย่างนี้นี่เองเฮ้ยไม่มีใครอยู่อย่าเชียวนะโลอย่าแค่ยี่สิบเองอย่าไม่ได้ เชิญค่ะแม้ราคาถูกอย่างดีอย่างดี
แม็กกล่องหนึ่งครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โหมากันให้พึบพับฟึบฟับเพราะความสวยของเจคนเดียวเหรอกล้าพูดเฮ้ยมันยังไง เชิญเลยค่ะแม้ราคาถูกๆราคาส่งขายปีกราคาส่งค่ะมีน่องไหม อยากจะบ้าอยากจะบ้าไปโรงพยาบาลไหม เฮ้ยตัวขาดตัวขาดตลอดคนนะไม่ใช่สกอตไบรท์ ทนไม่ไหวแล้วเว้ยอยากจะปล่อยตรงนี้ คนนะไม่ใช่ห้องน้ำเฮ้ยเล่นมุกต่อเนื่องเลยเหรอจ้ะไม่มีใครเห็นแล้วเว้ยทางด่วนแน่ เชิญเลยค่ะ
สั่งผัดกะเพราเลยค่ะ
เอ่อขายแมสค่ะ
หยอกหยอกหยอกป้าหยอกอยากเห็นคนไทยบินได้
โอ้ยจบจากตัวโน้นมาป้าคนนี้น้อนขายดิเอ็งใช้ใคร เอาถุงมาดิ นี่ค่ะคุณป้า
เรียกคุณพี่ได้ไหมจ๊ะ เรียกพี่เดี๋ยวให้ทิป
อ่ะคุณพี่ค่ะ
อ่ะ นี่สี่สิบไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ มีงี้ด้วย
อ่ะคุณนายมาซื้อแมสเหรอคะ
เปล่าฉันเดินมาดู
เอ้า คุณนายแม่ คุณแม่นาย คุณหญิงแม่ อุ้ย พอแล้ว
ไม่ซื้อแมสเหรอคะ
ไม่ซื้อ ฉันมาเดินเล่น
โอ้ยเหนื่อยเว้ย นั่งมาตั้งสี่ชั่วโมง เพิ่งผ่านไปสิบห้านาที เอ็งนี่ขัดค่าตลอดเลยนะ
เป็นไงบ้างส่งน้อน
โดเน่ดู หยิบออกแทบไม่ทัน
เออ ดีดีดีทำต่อไป
อ้าว ไม่ได้มาเปลี่ยนเหรอ
เฮ้ย มาตรวจดูเฉย
อ้าว เป็นไงล่ะ เราอยากทำความดี มันต้องทำให้สุด
อยากมีเงินเก็บกับเขาบ้างจัง
เองไม่มีทางหรอก พอมีเงินก็ซื้อของชอบของ
แต่ชายมีวิธี
วิธีอะไรชาย
ตั้งใจฟังนะ เวลาเผลอเราก็หยิบ
ทรงโจรแล้วเนี่ย
ว่าแล้วเชียว ปรึกษาตัวเนี้ยไม่มีประโยชน์
เองต้องทำงานและประหยัด
ทำไม่ได้มีอะไรไหม จะมีวิธีไหนบ้างเนาะ
ไม่มีหรอกเองขี้เกียจ
ๆอารมณ์ดีเว้ยเมื่อวานก็ขายร่ำรวย
อ้วนยืมยี่สิบดิ
มีแต่ไม่ให้
โอ้ย ปากคอร้อนเลี้ยวนะเจ้านี่
ร้าย
เออ
อ้วนเห็นนางเป็ดกันริ้วล้อปะ
อยู่ข้างล่างอู้อยู่
เฮ้ย ไม่ทำเวรเหรอ
เอ็งนี่มันเจ้ากรรมนายเวรของข้าจริงๆเลย สิงอยู่ตรงเนี้ยตัวเดียวก็พอแล้ว
นี่เพื่อนหนูนัสเองหนูนัสเอง หนูนัสเองหนูนัสเองไม่ใช่คนขายสิ
สัมภเวสี
โอ้ยพูดไทยไม่ชัดสักที เนี่ยต้องหัดพูดสำเนียงอเมริกันละ
ว้าไปเพื่อน
เขาผัดอเมริกัน
โอเค
เฮ้ยไปทำเวร
เจ้ากรรมนายเวรของจริง
ไว
แล้วชายอ่ะ
ๆไม่รู้ดิคนมันงง
อ้าว
วันนี้ครูบอกให้ออกมาเป็นตัวแทนในการสอนนะ ก็จะมีครูรี่กับคุกกี้
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ คุกกี้ cooking เออ มันทำอาหาร
เฮ้ยครูรี่กับคุกกี้ ครูรี่สอน
อ้าว ได้ โลตอบ
อ้าว
อุปกรณ์ป้องกันฝุ่นคือข้อไหนตอบมา
ไม่ยากไม่ยากเพิ่งไปเรียนมา
อุ้ยจะเดินเบียดทำไมเนี่ยที่เดินไม่ต้องร้อยเอเคอร์
ข้าไม่ได้จะไปโตคลื่น
ไม่ใช่ทะเล
ลงไปดิ
ตอบไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ข้อนี้รองเท้าแตะ
ไหนทำไมต้องตอบรองเท้าแตะบอกมาสิ
<laughs> ฟังให้ดีนะ ถ้าเราไม่ใส่รองเท้าแตะออกไปนอกบ้านก็จะไม่เจอฝุ่น
ดีดี
เฮ้ยบ้าทั้งลูกพี่ลูกน้องเลย
ไปเข้าที่
ถูกใช่ไหม
ผิดไปนั่งที่
อ้าว ผิดเหรอกี้
ผิดดิ
เอาเอาไปดิ
ดูยังไงเป็นผิด เซนส์มันไม่ถึง
ยิมโลมันก็ตอบถูกแล้วนี่ ผิดตรงไหนแวะ
ชายออกมาตอบ
ครับ
ผิดได้ยังไงอ่ะ
เชิญชาย
แค่นี้ตอบกันไม่ถูกเหรอ
เยี่ยม อธิบายสิคะ
การใส่หมวกกันน็อกจะทำให้คนปลอดภัยนะ
และก็ไม่โดนฝุ่น
เฮ้ย เข้าที่ไปเลย
อ้าวไม่ผิดหรอ
เพราะถามเกี่ยวกับฝุ่นไม่ได้เกี่ยวกับมอไซค์
เจ้าพวกนี้มีความรู้เท่าหางเป็ด หางอึ่งหรือเปล่า จะเล่นสำนวนสุภาษิตให้มันถูกต้องด้วย
ริ้วล้อมาแก้ผ้าดิ
แกน่าจะไปแก้ผ้าทำไมล่ะ
เออข้าพูดเร็วไปหน่อยริ้วล้อมาแกล้งบ้าดิ
แกน่ะ
ริ้วล้อออกมา
หยุด ยิ่งพูดยิ่งเลยเถอะเดี๋ยวออกไปเองลงไปดิกี้
รี
ตอบไปเลยจะไปงงอะไรกันนักหนาเดี๋ยวนี้เขารณรงค์ใช้ถุงผ้า
โอ้ยคุณอ่านหัวข้อหรือเปล่าคะ
ผิดเลย
เออ อ่ะพวงไม่รู้เรื่องเดี๋ยวอธิบายให้ฟังการใช้ถุงพลาสติกเยอะทำให้โลกร้อน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฝุ่นคะ
ไม่เกี่ยวแต่อยากตอบโอเค
มีงี้ด้วยผิดหรอผิดดิ
อ้วนออกไปดี
มีแต่พวกไก่กา
ไม่มีมีแต่เป็ดเฮ้ย
อ้วนโทรไป
มันจะไปยากตรงไหนใช่ไหมกระปุกกระปิก
ปุกกี้
กึกกัก
แพรรี่
เรียกชื่อไปผิดหมดเลยเหรอ
ผิดดิตัวอะไรก็ไม่รู้ที่พูดมา
เพิ่งจะขายไปแผลบๆตอบไม่ได้ไม่รู้จะพูดไงละ
อ้วนกลัวเปลืองหมึกเหรอ
เออช่วงนี้หมูมันแพง
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ฟังนะเพื่อนๆการสวมใส่หน้ากากอนามัยออกนอกบ้านจะสามารถช่วยป้องกันฝุ่นและเชื้อโรคได้ แต่ถ้าให้ดีนะไปซื้อร้านพี่ตี
ขายของตลอดตัวเนี้ย
ทีมงานขอตัวอย่างหน่อยครับ อุ้ยผมบอกอันเดียว แล้วที่สำคัญนะต้องเอาโครงเหล็กอยู่ข้างบน แล้วอย่าใส่ผิดด้านนะต้องเอาด้านสีอยู่ข้างนอกตามนี้นะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม
ทำไมแม่สีเขียวอะ
เอ้าผมจะไม่รู้คนผลิตเขาหรอ
ดีมากอ้วนเชิญนั่งที่ได้
โอเคโอเค
โอ้ยอยากมีงานทำเว้ยอ้วนมีอะไรให้ทำไหม
มี ดีมากพวกเธอเดี๋ยวเราไปส่งของกันนะ
เร่งผลิตเลยนะลูกค้าต้องการเยอะ อย่ามัวแต่โอเอนะ
เฮ้ยมาทำเองดิ เฮ้ยลูกดักเปิดทีวีไว้ทำไมอ่ะไม่มีสัญญาณ
เปิดไว้ให้แมวมันถามไง
หน่อยหนึ่งแน่
เคสสีอะไรดีสีชมพูหรือสีแดง
เฉยเฉยมันลูกพี่
กี้ก็คนไม่เคยทำอ่ะนางเป็ดไม่ช่วยเพื่อนเหรอเห็นไหมว่ายุ่งอยู่
ไวๆดิอ้วนเราไปส่งของ
ดีดีทำไปนะพอได้ส่วนแบ่งอ่ะเดี๋ยวแบ่งกันเท่าเทียมนะ
หูยผลงานเราสุดยอดเลยปุกกี้
อย่าตีแรงเดี๋ยวล้ม
หุยสวยมากขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ
ลูกดักไม่ช่วยเหรอ
เออไม่ช่วยให้กำลังใจก็พอแล้ว ยิ้มหน่อยสิกอง ปุกกี้อย่าแสลนหน้าเข้ามาริ้วล้ออีกตัว ยิ้มสิอืมสวย
อู้เหนื่อยไม่ใช่
ไม่เท่าไรหรอกทำงานแล้วเห็นเงินไม่เหนื่อย
เสร็จย่างสิบกล่องอ่ะลูกค้ารออยู่
เสร็จแล้วขนไปเลยอ้วนพี่นิสเหนื่อยมาก
เออเออเดี๋ยวให้น้ำใจมันทำคนเดียวเลยเหรอ
มันไม่ได้ทำเลยอ้วน
จริงเหรอริ้วล้อ
จริง
เฮ้ย
สองเสียงชนะหนึ่งเสียง อ่ะนี่ อ่ะแบ่งกับริ้วล้อคนละสิบบาทนะ
ทำไมน้อยจังอ่ะ
โอ้กำไรนิดเดียวเอง
อ้วนแล้วของพี่นิดอ่ะ
ก็เองไม่ได้ทำจะเอาอะไรอ่ะ
เหลี่ยมนะน้องเป็ดเหลี่ยมมาชายเอาแมสใส่ถุงไปขายต่อ
ครับบอสอ้วน
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขายแมสราคาถูกสู้ชีวิต ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
อ้วนขายกล่องละกี่บาท
สี่สิบหรอ
ให้คนดูตอบอย่ายุ่ง
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ